คนดูเด็กซนค่ะดูเด็กซนค่ะทุกคนดูดูเ่น่ะเหญิงดูหลานเองนั่นดูขึ้นไปยืนบนนั้นได้ยังไงน่ะต่ำๆไม่อยู่จ้าชอบที่สูงนะน่ารักอะลงเร็วๆทำดีๆทำดีๆใวดัดไม่หลานใครวัดน่ารักะน่ารักไหมเนี่ยเด็กปั้นเด็กปั้น เด็กป้านดูผมเลยเด็กป้านไป,หญ,ป,นปหญิงดูผมเธอโอ้โหวันนี้นี่มันแบบแต่งตัวนี่มันพร้อมลุยจริงไปวิ่งที่ไหนดีลูกไปวิ่งบนบ้านไปหญิงมะเอามาลูกแพรอื้อปะป๊าไปไหนนะปาป๊าปะป้าก็แม่กาวไปไหนคะไปไหนเขาไปไหนนะไปทํางานใช่ไหมลูกใช่ไหมคะบอกยาก,ก่อนไปทํางานซื้ออะไราาซ,ซื้ออะไร ยิ่งเพิ่แล้วก็อะไรอีกคะนม,นมโอ้โหถ้าไม่ซื้อนี่อดแย่เลยนะถ้าถ้าไม่มีตังเนี่ยอดแย่เลยนะพี่การล่ะพี่การไปไหนคะพี่การไปไหนแล้วเนะีย่ยไปเรีนยนย็นยันอือพี่การไปเรียนน้องอ่าลูกแพอยู่กับย่าอยู่กับป้าเนาะอยู่กับปู่อยู่กับย่านีด้วยใช่ไหมลูกโอโตมากเลยนะทุกคน ลูกทำลูกทำเขาเป็นเด็กที่แบบว่าโลดโผนมากนะไม่ชอบอยู่นิ่งนะอะไรที่แบบว่าใช้พลังนี่ลูกแพรชอบมากบายบายก่อนบาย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 ท่านผู้ชมก่อนบายบายจ้าเน่ลูกแพรบายบายสวัสดีก่อนบายบายสวัสดีค่คะสวัสดีค่ะสวัสดีสิคะสวัสดีสวยๆเต้สวัสดีทายาสิมาสวัสดีทั้งญาติเต้สวัสดีญาติสวัสดีค่ะ นาเกียดมากไม่เอาไม่เอาอย่าเล่นดูอย่าเล่นอย่าเล่นดูอย่าเล่นอย่าเล่น,ยา,ลนยายาเนี่ยายา,ยาของลูกค้าหรือยาตีเดี๋ยวก็จะมาแล้วกาแฟ <_ co ast> เดี๋ยวบี้หมดแล้วไปไปง้นไปนั่นงงดนมาหันหน้ามหายาติ <_ C up> หันหน้ามหายาตตัวโซนเห็นว่าไม่ให้เล่นแล้วชะงงเง,งงแ,งและไปดีกว่าแอปเปิ้ล <_ C up> อร่อยมากไหมลูกอร่อยมากไหมคะกัดน้อยนะคะ กัดน้อยๆนะอย่าก,กัดเยอะนะลุกน,นะเคี้ยวให้ละเอียดนะลูกไหนหันมาสิอร่อยมาก <c oughs> อร่อยมากมากเลยใช่ไหมหวานไหมลูก <c oughs> หวานใครซื้อให้เนี่ยใครซื้อให้เนะีปะปะ่ยป๊าป๊าอป๊าป๊าซื้อให้ป๊าป๊านี่ใจดีเนาะเก <c oughs> าวาด้วยอ๋อ <c oughs> คิดถึงเขาไหมอ่ะคิดถึงไห <c oughs> มคะคิดถึงเดี๋ยวก็ไปโรงเรียนแล้ว เดี๋ยวไปโรงเรียนกันไปอยู่ด้วยกันแล้วบายนะบายบายปะป๊าเนาะลูกเนาะเอเดี๋ยวมาใหม่นะเดี๋ยวมาใหม่ใช่ไหมคะถออรถรถปายบาไบายรถโอ้โหรู้ไปหมดขาแล้วเนี่ยนี่อันนี้ขาแล้วไม่ใช่ขลามนะเนี่ยขาคิดถึงมากเหรอลูกดะลูก คิดถึงป,ปา๊าป้าคิดถึงแม่กาต้องกินข้าวเยอะๆนะคะรู้ไหมคะรู้ไหมคะรู้ค่ะแต่ลุรู้จ้ะรู้จ้ะพูดมาเพาะรู้จ้ะ <c oughs> ใครซื้อเสื้อให้นะ่ะสวยจัง <c oughs> ปปา้าปป้าอีกแล้วโอ้โหป๊าป้าซื้อ <c oughs> เกาเก้าเก้าด้วยเก้าด้วยเกาซื้อด้วยโอ้โห นาเอ็นดูแล้วเกินยีมหมูอ้วนเอ้ยตกอีกแล้วจ้าชุ่มฉ่ำมากๆเลยค่ะพ่อค้าแม่ค้าเก็บของกันแทบไม่ทันเลยเนาะพี่นาก็รีบเก็บผ้าค่ะเนี่ยเสื้อผ้าก็โดนผลเหมือนกันนะต้องรีบเก็บเลยทุกคนดูลึกจะตก นึกจะตกก็ตกไม่บอกกันเลยไม่เห็นมีวีวแววว่าจะตกเลยเนาะชุ่มฉ่ำมากๆทุกคนดีใจกับต้นไม้ทีไ่ได้น้ำฝนค่ะ ร้านนอนได้เลยค่ะแบบนี้